ไปต่อกันที่จังหวัดพังงานะฮะมีเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขามองว่าเป็นเรื่องประหลาดนะฮะคือเป็นต้นกล้วยที่ถูกตัดไปแล้วแต่ปรากฏว่ายังมีเครือออกมาที่บริเวณกลางลำต้นนะครับชาวบ้านก็เลยแห่กันไปดูนะฮะวันนี้ผู้สื่อข่าวครับได้รับแจ้งจากเจ้าของบ้านนะครับก็คือคุณคันธา กระจ่างแสงอายุ 79 ปีฮะคนนี้เป็นเจ้าของบ้านที่พบต้นกล้วยต้นนี้นะครับคือเขาเนี่ยนะฮะเป็นคนตัดต้นกล้วย ไปทิ้งนะครับแต่ปรากฏว่ามันมีตัวของกล้วยนะฮะออกเครือมาแทงขึ้นมาจากรอยตัดมี1เครือมีประมาณ3หวีครับนับได้51ลูกนะครับก็สร้างความสนใจให้กับบรรดาคอหวยนะฮะแวะเวียนเข้ามาตีเลขเด็ดบางคนก็เอาผ้าแพรมาผูกครับแล้วก็มีการจุดธูปเทียนหวังจะได้โชคลาภนะฮะคุณคันธาเนี่ยบอกว่าเป็นคนตัดต้นกล้วยเองเมื่อต้นกล้วยโตก็ออกผลนะครับตนจึงตัดต้นกล้วยทิ้งเพื่อจะให้มันมีการแตกหน่อใหม่ แต่ปรากฏว่าผ่านไป1เดือนครับชาวบ้านที่สัญจรผ่านไปผ่านมาก็บอกว่ามันมี ตัวของกล้วยแทงเครือออกมาจากลำต้นก็เลยสร้างความประหลาดใจครับคนที่สนใจก็แวะกันมาดูนะฮะคือเขาตั้งใจว่าจะตัดให้มันออกหน่อใหม่แต่ปรากฏว่าหน่อยังไม่ทันออกนะฮะลูกก็ออกมาซะก่อน
ครับ